สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วายโยอีกนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงวายโยชวนชิมเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเหนื่อยอยู่ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีเรือมันตัน แต่อยากทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ อยากกินมาก เพราะไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ไม่ได้กินฝีมือตัวเองนานแล้วดีกว่านะคะ วันนี้ก็บอกเลยว่าหลายคนอาจจะผิดหวังกับเมนู เพราะว่ากินซ้ำอีกแล้วอะค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาปู แต่วันนี้มีปูด้วย มีก้ามปูด้วยก็ไม่รู้จะกินอะไร ปุ๊บผ่านปุ๊บก็เห็นขนมจีนน้ำยาปู ก็กินอีกเหมือนเดิม มันแซ่บกินได้ คงไม่ว่ากันเนาะ เมนูซ้ำๆ แต่มันทานได้อะ มันกินได้อะ อื้อหือ มันกินได้เลยแหละ รสชาติมันดีเลยแหละ ปลาทอดเหมือนเดิม มื้อนี้ก็เจ็ดสิบบาทอีกแล้วค่ะ ได้คุ้มอยู่ ผักแน่นเนืองหน่อย พริกแห้งเหมือนเดิม แต่วันนี้มะเขือเป็นแบบนี้นะ มะเขือเล็กไม่มี โอเค แกะ วันนี้บอกขอน้ำนางเยอะนิดนึง แกะกันเลย อ่ะ ขอตัวแกะแป๊บนึง ขนมจีนห้าสิบ โอ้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 เดี๋ยวหก ไม่อยากจะเสิร์ฟ ไม่อยากจะเสิร์ฟ โอ้โห กล้ามปูแน่นๆ น้ำปูแน่นๆ อื้อหือ ดูดู ดูเอา ดูเอา อืม ดูสิ เห็นชัดเจนใช่ไหมคะ อยากจะสืบ ต้องให้เห็นชัดเจนนะคะ มันจะได้กินอร่อย ถามว่าเบื่อไหม มันยังกินได้อยู่นะ วันนี้มีฟิลยังกินได้อยู่ อืม พริกแห้ง แจ่ม ผักเขาแน่นอ่ะ มะเขือ ชอบกินมะเขือเล็กมากกว่า มันกรอบเลย มันก็กินได้ มีน้องคนนึงเขาก็มากินตามนะ เขาอยู่ภูเก็ตเหมือนกัน ใบโหระพา กระถินค่ะ อืม กระถินหวานมาก ใบแมงลัก ช่วงนี้ผักไรแม่น้อยนะ ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยสะใจ กินขนมจีนก็ต้องกินผักเยอะๆ อืม อืม มันคือความนัว ไม่ได้ทำเองสักทีหนึ่ง ทำเองมันใช้ทุนสูงอะ อืม อืม ไม่ใช่ อันนี้ใบ ใบมันปู ใบมันปูค่ะ เขาบอกว่าดูพี่วายโยกินผักทำให้กินผักได้มากขึ้น ดีใจแทนด้วยนะคะ ก็กินขนมจีนกินอะไรก็กินผักเยอะๆอืม ผักชีก็มีนะ อยู่ในตู้เย็น แต่ผักนี้อันนี้ก่อน เก็บไว้ก่อนผักชี อืมโหระพา อืม พริกแห้งอร่อย หอม โดนแบบ เมงลักโหระพาไปแบบ ไล่หวัดเวอร์ อืม แซ่บ มันฟิน พี่ว่า มันก็ไม่ได้อร่อยมาก แต่พี่ว่ามันก็อร่อยอ่ะสำหรับพี่มันถูกปากพี่อ่ะ และที่สำคัญราคาก็โอเค สมราคาของเขา สี่สิบ ห้าสิบ อืม ใบมันปูค่ะ ปกตินะ ร้านนางนะ ผักจะเยอะกว่านี้ อันนี้งงผักน้อยมาก อืม พริกแห้ง เลือดค่ะ อืม แซ่บ เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวกินก่อน อันนี้เดี๋ยวจะลงทั้งสดทั้งคลิปนะคะ ที่เหลือจะกินแบบสด มันใช้เวลานานได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ใครหิวข้าวก็หาอะไรกินค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่หิว ก็ไม่เป็นไร ดูวาโยชวนชิมอาจจะหิวได้ เชื่อเจสิ หิวแน่นอน